อร่อยไหมคะ เอ้า เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวมาม่าแกะให้ นี่ค่ะ น้องบิเดียกินขนมปังจ้ะ กับไก่ต้มอกไก่ค่ะ แกะให้ก็ไม่ทันค่ะ <laughs> เอ้า หิวมาจากไหนไม่รู้ กินเอากินเอาเลยบิเดีย กินน่าอร่อยมากเลยอะ อร่อยหรือเปล่าคะ หิวหนักเหรอลูก จับกินเอาจับกินเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำให้ โอ้ยหิวข้าวเล่นเยอะ โอ้ยล่วงก็ไม่ได้ จับออกมาจับมาได้ไหมอ้ำก่อนแล้ว อืม คุชโชอ่ะ นี่เอาไก่ใส่ด้วยเอาไก่ใส่อันชิ้นใหญ่ไปไหม เออหนูเอาไก่ใส่ <laughs> กินเร็วมากเลยบิเดีย <laughs> เอาอะไรให้กินก็กินบิเดียโอ้ อาหารฝรั่งอาหารไทยได้หมดเลย อ่ะ เด็กน้อยหิวข้าวจ้ะ ไหนบอกคุณลุงคุณป้าที่หนูกินขนมปังอร่อยไหม กับอกไก่ต้มอร่อยไหมคะ เล็กอะ เยอะ โอ้ อร่อยมากเลยค่ะ ข้าวเที่ยงค่ะ โอ้พี่เดียกินเร็วมากวันนี้ อืม เดี๋ยวฉีกอันนี้ให้อ่ะอ่ะลูกอ่ะ เอาเป็นคำๆไปอ่ะ เอา <laughs> อืม เก่งมากเลย อ้าม คุชโช กินเยอะๆค่ะกินเยอะๆ นะ อร่อยไหม อร่อยเหมือนข้าวผัดไหมพี่เดีย เด็กกำลังกินจ้ะ <laughs> กินเยอะมาก อ้ำ ก็น่ะ อ้ำหมดเลยลูกอ้ำหมดเลยมันมันนิ่มมันนิ่มอยู่ไหน ร่วงละ อืมช่างมันเถอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะ หยิบได้ไหมลูก ฟุตโซ อืม อ่ะ กินไป เอาไก่ใส่ด้วยนะคะ เอาไก่ด้วยลูก อ้ามก่อน อืม แซ่บบ่เย้อร่อยไหมคะ อืม วันนี้เขาบอกว่าหิมะจะตกอยู่บิเดีย บอกว่าหิมะจะตกบ่ายสองบ่ายสามโมงจ้ะวันนี้ ข้างนอกฝนตก อืม หมดอีกแล้วอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ จับใส่ด้วยกันเลยไก่ไก่กับขนมปัง นี่อปัต โอโซ เอาปะ อ่า โหเคี้ยวด้วยบิเดียกินเร็วจังเลยลูก อืม เอาไป นี่ไก่เอาไก่ไป ขนมปังสองแผ่นพอแล้วเนาะอิ่มไหม ค่ะ อ่ะ อ่ะ <laughs> กินอะไรก็อร่อยบิเดียโอ้ยอ่ะ กินเก่งมากเลยอ่ะ อู้ ไหนล่ะ โอ้คุโซกินก่อนกินก่อนอ่ะ มันอันใหญ่ไปไหมลูก กัดก่อนเร็ว อ่า แม่กินขอบจ้ะ แม่กินขอบขนมปัง ฝนตกแล้ว หิมะกำลังตกนะ มีเดียนกนกนกอืมเห็นนกไหมลูกย่า เห็นนกไหมสีดำๆน่ะ พอยังพอแล้วเนาะสองแผ่นพอแล้วลูก อ๋อดำดำ นกอยู่ในสวนน่ะ อืมเดี๋ยวรอหิมะก่อนถ้าหิมะตกเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้คุณลุงคุณป้าดู อันนี้กำลังตกปล่อยๆแต่ว่าบางๆค่ะ อุ้ยนกน้อย เดี๋ยวไปละ ไปแล้วลูก อืม Ja. Vogeltje. Ja. Hij heeft honger. นกหิวข้าวแล้ว นกก็หิวข้าวเหมือนบิเดียน้อยแหละ ไปเราบ๊ายบายก่อนเร็วๆ บ๊ายบายคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้าหิมะตกเดี๋ยวน้องบิเดียจะถ่ายหิมะให้ดูนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะ อากินต่อค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ